บอกให้ดูอ่ะที่หนูเข้าใจอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง byarisakaylachannel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้านป้ากบนะคะ ป้ากบยำสามแซ่บค่ะ
พี่กินยำไหม ยำให้ กินไหม โอ้ย
น่ะเออป้ากบแม่นจริงๆเลย เลือกปูไข่ได้แม่นมาก
หนูบอกแล้วหนู มันจะมันจะมีมันมันเป็นเองอะ มันจะเป็นมันเอง อ่ะ
น่ะ เลือกปูไข่แม่นมาก
<laughs>
ถ้าถ้าถ้าให้เลือกตัวที่มีไข่อ่ะก็เจอเจอแต่ไข่แล้วมั้งเนี่ย
ได้ ได้ไม่ไข่ก็เลือกได้ เออมันมันรู้มันเป็นมันเองอะเคาะเหมือนเคาะทุเรียนนะ
นี่ตัวผู้
ตัวผู้มันต้องบนตัวผู้ด้วยถ้าตัวมีอย่างเดียวมัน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 ไม่ดูไม่น่ากินเพราะว่าสีมันจืดแต่ตัวผู้เนื้อมันจะหวานกว่านะ แต่แค่นั้นไม่มีไข่ อืม
โอ้ยไข่เยอะมาก
เราต้องเอาพวงไข่อ่ะมันออกไปก่อน มันจะร่วง
ไข่ล้วนๆของใครเอ่ย
ใช่
โชคดี
ได้ลูกค้าท่านใดอยากได้ไข่บอกได้เดี๋ยวหนูเอาให้ แจงเป็นโซดาหน่อย
อ๋อ อันนี้น้ำโซดาเหรอคะ
ใช่ค่ะนี่หนูล้างมาจากบ้านแล้วทีนึงแล้วก็มาล้างอีกทีนึงก่อนก่อนทำ
อ๋อค่ะ
อืมหนูไม่ได้ ย้อยหยดเยิ้มหยดเยิ้มหยดย้อยย้อยย้อยไม่ได้ย้อย
<laughs> ล้างโซดาแล้วเนื้อมันจะหวานใช่ไหมคะ
เนื้อมันทำให้เนื้อมันสดด้วยแล้วก็มันหวานด้วย
อืม อืม เคล็ดลับนะคะ
สวัสดีค่ะจัดรายการก่อนนะจ๊ะขอพี่ข้าวโพดม่วง มะม่วงข้าวโพดน้องคนกันนะ แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะพี่หมี
เนาะ
พี่หมีเหรอ ต่อ มันต้องมาเนี่ย สิบหกสิบห้า สิบห้าก่อน หมึกกุ้งไข่แดงเค็มกุ้งสดลาได้เผ็ดกลาง โอ้เผ็ดกลางเมื่อกี้ไม่ลา ขอน้ำมะนาวหน่อย นี่จ้ะ ได้ไหมจ๊ะ เอาอะไรนะได้ไหม นี่พี่หมี
เป๊ะเวอร์ <laughs> มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย นี่ มีไข่ด้วยนะ
นะคะ
ชอบไข่เราชอบไข่
ใช่
นี่ตัวเล็กนะจ๊ะแต่มีไข่เย้
ตัวเล็กแต่อร่อย
บอกเลยเนี่ยมีไข่
กินแล้วว่าอร่อยเวอร์ มีไข่ทุกตัวเลยเนาะ
เกือบทุกตัวใช่ค่ะ
หมึกกล้วยนะคะ
เนื้อมันอร่อยนะหนูว่านะ
อร่อยมากค่ะเคยกินแล้วอร่อยกินร้านนี้แหละ
แต่บางทีตัวว่าตัวใหญ่หนูก็ไม่กินหนูตัวใหญ่หนูก็ไม่ค่อยกินนะ
อืม ตัวเล็กเนื้อมันจะอ่อนเนาะอ่อนหวานหวาน
แจงกุ้งหมดยัง กุ้งหมดยัง อ่า เอามาใส่
แล้วก็เอายำปูมาเพิ่มอีก
ได้จ้ะปลาร้าไหม เผ็ดไหม
อืม
แบบนี้เลยจำได้ไหม
เผ็ดนะดูนะเนี่ย
กูบอกจำไม่ได้
เผ็ดนะ
จำได้
สีแดงแป๊ดเลย
เป็นแบบกุ้งสุกเขาใส่อ่ะ
เอาเอากุ้งสุกเอาได้เดี๋ยวเอาออกให้ไม่เป็นไร ลูกบอดเดือโทษทีค่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาออกให้ไม่เป็นไรดีแล้วที่เตือนตัวเองดีกว่าไปถึงบ้าน
มีมีใส่ทั้งสองอย่างเลย
เอาเหรอเงา
ถูกแล้วแค่บอกว่าเต็งลืมใส่ให้เขา
ได้ ได้ได้ได้
อ๋อลูกค้าบอกประกอบลืมกุ้งสุก
โอเคหนูคิดว่าใส่ผิด ใส่ใส่ถุงใหม่ โอเคขอบคุณค่ะ
นี่เทเทเพื่อเติมกุ้งใช่ป่ะ
ใช่เทผสมกุ้งเขาเติม
อืม
เพราะว่าเอามาเอามาคนอีกทีนึงไงไม่งั้นมันจะไม่เข้าถึงมันเป็นมุก
มันเป็นมุก <laughs>
รอสักครู่นะจ๊ะ
โทษนะคะ
วันนั้นว่าจะสั่งหรอก
เมนูตรงนี้
ปูม้าอย่างเดียวเนาะตัวเองเนาะ อ่ะชิมก่อนมา ปูม้าปนไข่แดงไม่หรือปูม้าอย่างเดียว
ปูม้าอย่างเดียวก็ได้
เป๊ะ <laughs> เป๊ะเวอร์
ตำข้าวโพดมะม่วงปลากรอบนะ
อ๋อเนี่ยนะคะช้อน เยอะมาก <laughs>
ไข่ แล้วหนูจะลองตัดดูตัวไม่ไข่อ่ะ
อ๋อหลังตุมๆนี่คือปูไข่ใช่ไหมคะ
เห็นไหมไข่น้อย
อืม
เห็นป่ะ เออเห็นไหม
ปูม้าสามตัวนี้เท่าไหร่ครับประกบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณปูม้าหนึ่งถุง
นะ
<coughs> หนูก็จะให้สามสามตัวถึงสี่ตัวถ้าถ้าไซส์
อ๋อแล้วแต่ไซส์นะ
เล็ก <coughs>
จำนวนปูม้าแล้วแต่ขนาดตัวปูม้า
ตัวกำลังกินอ่ะ ดูไข่มันคือแบบว่าฉ่ำมากเลยอะ อืม ไข่ฉ่ำมากเลยอะ
อืมเยอะมาก
โล
<laughs>
ไม่เอาใช่ไหมเอา
อืม
อาจารย์โฟมไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ค่ะ
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
ฝากบิลไว้ได้ไหม
ได้จ้ะได้จ้ะ
นี่ค่ะบิน
แต่เราแป๊บเดียวนะพี่นะแป๊บเดียวแหละ
เดือดเลย
แต่ถ้าพี่ไปเซเว่นก่อนใช่ปะหรือว่าไงเอ่ย
เข้าไปในซอยเลยเดี๋ยว
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
อืม
ล้าไม่ล้าเข็ดแล้วเนาะ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก
ร้าไม่ร้าเข็ดใช่ไหมคะ
ล้าไม่ล้าเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เผ็ดเผ็ด ปานกลางหรือเผ็ดยังไง
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดมะม่วงปลากรอบ
เขียน เขียนด้วยค่ะ
ข้าวโพดมะม่วงเหมือนกันเนาะ ข้าวโพดมะม่วงเนาะ
เอาแซ่บแล้วกัน
เดี๋ยวแม่ค้า
ขอข้าวโพดมะม่วงสองถุง
โอเค
ค่ะ
ของพี่อ่ะสองร้อยห้าสิบบวกกับ อันนี้อันนั้นเดือนหนึ่งร้อยห้า สี่ร้อยจ้า ขอบคุณนะคะ ได้แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ต่อจ้าขออนุญาตเป็นเงิน ต่อจ้า
ค่ะเจ๊กบอันนี้ด้วยนะคะ
ของตัวเองเนาะสิบหกเนาะ มะม่วงแข็งกุ้งสดเนาะเผ็ดไหมปลาร้าไหม เผ็ดได้ปลาร้าได้
มาจากที่ไหนคะเนี่ยแถวนี้ใช่ไหมอ๋อ ลูกค้าประจำใช่ไหม <laughs> ทานประจำหรือเปล่าคะเนี่ยอืม ทานบ่อยบ่อยมาก <laughs> ระวัง
วางรถเด้ง
ระวังรถนะจ๊ะ ทำตัวเอง
ขายได้ไหมคะ
หวานปลาร้านัวใช่ไหม
เพิ่มหวานใช่ไหมคะ
หวานกับปลาร้าใช่ไหม
เออ
กินหวานน้ำใช่ไหมตัวเองอ่ะใช่ป่ะเออแต่
ทำไมคนแถวนี้ชอบหวานเนาะหน้าก็หวานหวาน
อ่ะลองอีกทีนึง
หน้าหวานอยู่แล้วยังยังกินหวานอีก
หน้าหวานแต่แอบมีความนัวไง
<laughs> ใช่
เลิศจัง เลิศแล้วนะ
แซ่บไหมคะแซ่บเวอร์
กุ้งสุกกุ้งสุกเห็นไหมอีกแล้ว อีกแล้ว ดียังไม่ใส่ถุง เพราะสุกกับสดมัน เป็นที่มันสะกด คล้ายๆกันแต่มีแค่ ตัวกั้นระหว่างกลางคือตัวอะไรไม่รู้ มะม่วงอย่างเดียวเนาะ ขอมะม่วงอย่างเดียวแม่ มะม่วงอย่างเดียว เอาจานผมไหม เอาไหม ถุงแรกก็คือเป็น น้ำยำธรรมดาเผ็ดไหมไม่เผ็ดเผ็ดน้อยไม่ปลาร้า อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวโพดมะม่วงหมดเลยหรือว่าไงเอ่ย
กินคนเดียวเหรอคะ
ข้าวโพดมะม่วงหมดเลยปนกันนะ ข้าวโพดมะม่วงห้าถุงแม่ห้าชุด ใส่พริกนิดเดียวพอเนาะ ห้าชุดเลิศ ตัวเองรอแป๊บนะ อันนี้ถุงแรก ได้ไหม เอาเลยเพิ่มบอกได้เลยนะถุงไหนนะ
เอาออเดอร์
เสียดายทิ้ง
เอาเปรี้ยวอะไรเพิ่มบอกอย่าบอกได้เลยนะ
จะทิ้งช้อนก็เสียดาย
ไม่ต้องเสียดายตัว ได้เอ้ย
<laughs> ทักไม่ทัน
แล้วก็ปูม้าแข็งปูม้า เผ็ดอันนี้ไม่ล้ำเหมือนกันเนาะปลาร้าได้อันนี้ปลาร้าได้เผ็ดไหมปูม้าแข็ง อ่ะ ไม่เผ็ด เขาเอาหนึ่งร้อยห้าสิบ
มีแต่หัวใจรัวๆเลยเหรอคะ <laughs>
อ่ะ ใครไม่รู้ ก็ไข่แดงเค็มล้วน ไม่ล้าอันนี้ไม่ล้านะไม่เผ็ด พี่เอ๋แล้วมัน แล้วมันไปเรื่อยๆใช่ไหม อะไร
ซุบซิบ ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง byarisakaylachannel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ